สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็มาดูข้าวนาปังนะฮะ ก็กำลังออกนะครับ ตอนนี้ข้าวก็ กำลังออกเป็นเมล็ดยังเป็นน้ำนมอยู่นะครับ อาทิตย์ที่แล้วยัง อาทิตย์ที่แล้วยังเออกลมๆอยู่นะอาทิตย์นี้ออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ ก็ทำไม่เยอะนะครับ เพื่อนๆก็ประมาณเจ็ดไร่นะครับ เจ็ดถึงแปดไร่ ลงทุนไปประมาณสี่หมื่นแล้วนะ นะก็หวังว่าจะได้จากแปดหมื่นถึงแสนหนึ่งก็โอเคนะฮะถ้าโลละสิบสองก็ได้อยู่นะ ขายข้าวสด นะครับ เดี๋ยวเราขี่ไปดูกัน ตรงที่ข้าวพันธุ์เกษตรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้จะเป็นข้าวนา ไอ้ข้าวสามเดือนฮะ แต่ว่าข้าว ข้าวพันธุ์เกษตร <coughs> ตัวนี้นะผม คัดกรองเป็นพิเศษ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ผมก็ทำทางลงมาเลยนะทำถนนลงมาเลย นะฮะทำถนนลงมาเพื่อให้เอารถเข้ามาได้นะฮะ ลงมาถึงที่นาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง ตรงที่เราจะต้องดูกันครับ ข้าวพันธุ์เกษตร อันนี้จะเป็นข้าว สามเดือนนะฮะข้าว ไปเปลี่ยนกับเขามานะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้หมดไปยี่สิบกระสอบนะครับปุ๋ยหมดไปอยู่ที่ เอ่อสิบห้ากระสอบนะฮะ เยอะอยู่นะ นะฮะ นะฮะ <coughs> ตัวนี้จะเป็นข้าวที่เรา มาดูกันนะครับ หญ้าก็ เยอะอยู่นะข้างๆ แต่ก็ได้อยู่นะดูสังเกตที่กอนะจะจะใหญ่กว่า พันธุ์ธรรมดานะ เนี่ยเขากำลังตั้งท้องนะเพื่อนๆ เห็นไหมอ้วนๆแล้วกล้องโฟกัส แล้วสังเกตว่าเขาจะอ้วนๆนะฮะ เห็นไหม เห็นไหมว่า เลี้ยวขึ้นมาแล้วก็ป่อง นะฮะ อีกอาทิตย์หน้าก็น่าจะพอดีนะครับ แต่ว่าข้างในข้างในกลางๆ ตรงกลางๆนี่ก็ออกแล้วนะออกแล้ว นะฮะคิดว่าก็ออกแล้วนะครับ ตรงข้างในข้างหน้านี่ก็ออกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันตอนเก็บเกี่ยวนะครับวันตัวตัวนี้สองไร่นะเขียวกับเพื่อนเลยเห็นไหมสังเกตไหม เห็นไหมฮะถ้า ถ้าตัวถัดไปนะเห็นไหม เห็นไหมครับตรง ตรงไร่ตรงนู้นนะนะฮะอันนี้จะขาวนะครับ แต่ว่าตรงที่สุดนะครับจะเขียวเขียวมากเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะเขียวถึงนี้ อันนี้ก็คือเป็นพันธุ์ข้าวเกษตรของเรานะครับ นะฮะถึงนี่นะฮะยาวมานี่ นะฮะ นะฮะที่อื่นจะไม่เหมือนนะไม่เหมือนกันนะครับ สวยนะครับ คิดว่าน่าจะได้อยู่ประมาณสามสิบกระสอบนะครับ เฉพาะ สองไร่นะฮะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆ ดูดีนะครับ เห็นไหม ตรงที่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะขีดให้ดู เห็นไหมครับเห็นข้างข้างล่างข้างล่างนิ้วผมไหม อ่ะข้างบนนิ้วผมไหมครับสังเกตดูนะครับ ข้างบนนะฮะจะเหลืองนะฮะ แต่ข้างล่างนี้จะเขียวนะฮะเห็นไหมเขียวเขียวนะ เห็นไหม นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นข้าวพันธุ์เกษตรนะฮะสามเดือน อ่า สำหรับทำนาปังโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ขอมาจากอ่า <coughs> ขอมาจากไอ้อบตนะครับ อบต พอดีมีหน่วยงานทางนั้นนะฮะผมมีทีมงานข้างใน นะผมก็เลยได้ ข้าวตัวนี้มานะครับ ก็ถ่ายรูป อัดวิดีโอให้เขาดูเป็นช็อตๆนะ ว่าได้ผลไหมนะครับก็จะได้ไปบอกเขานะครับเพื่อนๆ ผมว่าก็โอเคนะครับ หญ้าก็น่าจะเกิดมาจาก นานะหรือว่ามากับข้าวก็ไม่รู้นะแต่ว่าข้างข้างข้างในไม่มีนะ จะมีเฉพาะข้างๆนะข้างๆเห็นไหม ก็ไม่เยอะนะครับหญ้าไม่เยอะ ก็ได้อยู่ อาทิตย์หน้านะครับน่าจะ ออกทั้งหมดนะฮะก็ออกเริ่มออกแล้วนะ มาดูฝั่งทางนี้ครับ ออกเยอะแล้วนะฝั่งทางนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ เจ้า นี่ออกแล้วนะครับวันนี้ของ อันนี้จะเป็นข้าว อ่าข้าวดอนะฮะเป็นข้าวธรรมดาเห็นไหม ออกแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เราหว่านทีหลังนะครับ นี่ก็ออกแล้วนะแต่ว่าเขียวยังเขียวอยู่เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสวยงามมากครับเห็นไหม ฝั่งทางนี้ออกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู เดี๋ยวโฟกัสก่อนนะฮะ Yes อืมไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆครับ อันนี้นะครับวิธีใครอยากรู้นะฮะว่าทำยังไงนะฮะถึงจะได้ผลผลิตดีนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะฮะเดี๋ยวจะผมจะบอกวิธีนะ อ่าประสบการณ์กว่าห้าสิบปีแล้วนะครับที่ทำมากับ แม่นะฮะกับแม่ยาย กับตาฮะ ยอดครับเพื่อนๆ อันนี้ผมทำแค่สองไร่นะที่เหลือเขาทำหมดเลย ที่เหลือให้แม่ทำหมดเลยนะฮะ พ่อตาทำหมดเลยนะฮะ ทีนี้ผมทำแค่นี้เอง สองไร่นะข้าวที่เขาให้มาก็ อยู่ที่สองกระสอบนะครับ สองไร่ สองกระสอบครึ่งหมดไปสองกระสอบครึ่งพอดี นี่ครับ เห็นรวงไหมรวงจะยาวๆนะครับเพื่อนๆเมล็ดของเขาเนี่ยจะเหมือนกับข้าวใหญ่นะข้าวกอหัวหกนะ ยาวใหญ่นะครับ เหมือนกับพวกนั้นนะเห็นไหม รวงสั้นนะครับเม็ดลีบ เห็นไหมฮะอ่า โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณนะที่เข้ามาดูนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์นะฮะก็ ฝากติดตามนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะที่เข้ามาชมขอบคุณทุกท่านนะบ๊ายบายครับไปแล้วครับคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูกันคลิปต่อไปนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะตอนที่ข้าวก้มแล้วนะฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะอีกกี่วันประมาณสิบห้าวัน ไม่เกินสิบห้าวันน่าจะได้เกี่ยวครับเพื่อนๆโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับอีกสิบห้าวันมาดูกันครับ ว่าจะได้สักกี่สอบกันนะครับโอเคครับไปแล้วครับ